สวัสดีค่ะ พี่น้องชาว YouTube ชาว เอฟ ซี ชาว Facebook ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ อองติ๊กก็จะมาเล่าเรื่องฮานอยให้ฟังเนาะหวยฮานอยนะ อ่ะ วันนี้ก็เข้าเต็มๆอีกแล้วเข้าเต็มๆอีกแล้วแบบ สุดยอด เข้าเต็มๆเลยนะคะ อ่าก่อนที่จะมาเล่าเรื่องกันนะคะก็จะ อ่าก็จะขอบอกไว้ว่า อ่าติ๊กไม่ได้สนับสนุนให้คน เล่นการพนันไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันไม่ได้นะคะ ไม่ได้ สร้างขึ้นเพื่อให้มัวเมานะคะ แต่สร้างเพื่อเป็นแนวทางและการเรียนรู้ในเรื่องหวยนะคะอ่า ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะถ้าไม่ชอบก็กดผ่านนะคะ อ่า เดี๋ยวจะเล่าเรื่องให้ฟังทั้งสามนอยเลยนะคะทั้งสามนอยเลย เมื่อวานเอ้ยงวดของวันนี้เนาะงวดของวันนี้อ่าของหนู ที่เข้านะคะมันก็จะมี อ่า เข้าธรรมดาเข้าพิเศษเข้า วี ไอ พี นะคะอ่าถ้าใครอยากเห็นใครอยากรู้ว่ามันเข้าตอนไหนก็ย้อนกลับไปดูคลิปคลิปที่หนูลงนะคะย้อนที่คลิปที่หนูลงวันที่สิบเก้า มันก็คือวันนี้แหละก็ก็ก็เข้าไปดูนะคะว่าหนูลงแล้ว มัน เข้าจริงที่หนูพูดไหมนะคะ อ่า อ่าธรรมดาของหนูเข้าเต็มๆเลยนะ ธรรมดาของหนูมันออกมาสามเก้าใช่ไหม ของหนูก็วงกลมให้ดูเลย สามเก้าก็เต็มๆนะคะ แล้วก็ อ่า เก้าหกก็เต็มๆนะธรรมดานะ ธรรมดา พิเศษพิเศษพิเศษนี้หนูมันเข้าตัวหนึ่งเข้าสองหนึ่งแต่ว่าหนูไม่ได้วงกลมนะ เข้าสองหนึ่งนะแต่ว่าหนูไม่ได้วงกลมนะคะ แล้วเข้าเต็มเต็มอีกนะคะแล้วเข้าเต็มเต็มอีกก็คือ สามหนึ่งนะคะสามหนึ่งหนูวงกลมให้เลยถ้าใครไม่เชื่อก็เข้าไป เข้าไปดูคลิปนะคะเข้าไปดูคลิปย้อนหลังนะคะ อ่ะ แล้วก็ วี ไอ พี นะคะ วี ไอ พี อ่า วี ไอ พี แปดศูนย์ แปดศูนย์นะคะ แปดศูนย์ก็เข้าเต็มเข้าตัวกลับ ของ วี ไอ พี นะคะ มันมาศูนย์แปดเนาะ อ่าแล้วก็ อ่า เก้าสองนะคะเก้าสองตัวนี้มาเต็มเลยเพราะว่า ตัวตรงตรงๆเลยนะคะ และที่สำคัญที่สำคัญหนูบอกว่ารูดมันจะมาเลขคู่นะคะรูดมันจะมาเลขคู่คือสองหนูให้ตัวแรกเลยคือสองมันก็รูดสองนะคะอ่า อ่ะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะอ่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ อ่า อ้าวรอบนี้นะคะวันที่ยี่สิบคือวันพรุ่งนี้หนูจะลงให้ดูนะคะวันที่ยี่สิบคือพรุ่งนี้ งวดของพรุ่งนี้นะคะอ่าเดี๋ยวขออธิษฐานก่อนนะ สาธุสาธุขอให้องค์ปู่ช่วยให้ทุกคนเข้าแต่ขอให้ ขอให้หวย เข้าขอให้เลขนี้ตัวเลขนี้เข้าให้เพื่อให้พี่น้องปลดหนี้ปลดสินนะคะสาธุสาธุขอให้องค์ปู่ช่วยสาธุสาธุนะคะ อ่ะ หนูก็จะพูดให้ฟังนะวันนี้วันนี้ จะพูดให้ฟังว่ามันเป็นตัวไหนเตรียมปากกาจดไว้เลยนะคะ อ่าวันนี้ขอองค์ปู่แล้วนะคะขอองค์ปู่แล้ว หนูก็จะให้ยี่สิบสี่ตัวเท่าเดิมนะคะยี่สิบสี่ตัวเท่าเดิม ค่ะ อ่า เอาหนูจะวงกลมแล้วนะ หลักศูนย์ถึงหลักเก้าอีกนะรูดค่อยฟังอีกทีนึงนะอ่าหลักศูนย์ถึงหลักเก้า รอบนี้ รอบนี้ หลักศูนย์มันจะมา ศูนย์ห้า ศูนย์ห้า ศูนย์สอง อ่ะเตรียมปากกาจดเลยนะอ่า ศูนย์ห้าศูนย์สอง หนึ่งหก หนึ่งห้า หนึ่งหนึ่ง จะไปช้าๆนะ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหกหนึ่งห้า นะคะ อ่ะ แล้วก็ อีกตัวหนึ่ง หลักสอง อ่าอีกหลักสองนะคะ หลักสอง หลักสองก็จะมา สองสอง สองแปด นะคะสองสองและก็สองแปด หลักสาม หลักสามหลักสาม หลักสามนี้ หลักสามนี้มันจะมีทั้งหมดห้าตัว มันมีห้าตัว ตองสาม อ่าตองสาม สามเจ็ด สามเจ็ด แล้วก็สามห้า อ่า ต่อไปหลักสี่ หลักสี่ หลักสี่ก็จะมา หลักสี่ก็จะมา สี่เจ็ด สี่เจ็ด สี่ห้า สี่เก้า หลักห้า หลักห้า ตั้งใจฟังนะตั้งใจฟังนะ หลักห้ามันจะมา ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ด ห้าสี่ หลักหก หลักหก หกเจ็ด หกสาม หกเก้า หลัก เจ็ด หลักเจ็ดนี้มา เจ็ดห้า เจ็ดสี่ เจ็ดแปด หลักแปด แปดสาม แปดห้า หลักเก้า เก้าศูนย์ เก้าเจ็ด มีทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ นึกว่าจะให้ยี่สิบสี่ มันเพิ่มมา เป็นยี่สิบหกตัว ยี่สิบหกตัว แล้วแต่คนชอบนะ แล้วแต่คนชอบ รอบนี้ รอบนี้เลขรูด มันจะมาห้านะ มันจะมาห้า มันจะมาแปด อ่ะ เลขวิ่ง เลขวิ่ง วิ่ง วิ่งมันจะมาหนึ่ง จะมาสาม สังเกตได้เลยรอบนี้ จะเป็น ตัวเลขคี่ ไม่ใช่เลขคู่ ถ้าไม่เข้าก็อย่าว่ากัน นะคะ ถ้าไม่เข้าก็อย่าว่ากัน ถ้าคนไหนจดไม่ทัน ให้ ย้อนกลับไปดูอีก นะคะ ถ้าใครฟังไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูอีกนะคะ เพราะว่า ตามกฎของ คลิป ตามกฎการจะทำคลิป เขาไม่ให้โชว์นะคะ เขาไม่ให้โชว์ เพราะว่ามันผิดกฎนะคะ ถ้ายังไง ก็ฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ แต่ รอบนี้ รูดห้า รูดห้า วิ่งหนึ่ง เข้าแน่นอน เข้าแน่นอน คิดนะในสมองคิด คิดว่านะ สาธุสาธุขอให้องค์ปู่ช่วย ขอให้องค์ปู่ช่วย ขอให้ทุกคนเข้า นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ช่องร้านลุงของเก่าสามชัย channel ฝากด้วย ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งถ้าไม่ชอบก็ ผ่าน นะคะอ่าสำหรับคลิปนี้นะคะ คงมีเพียง อ้าว ถ้าใคร อยากได้ เน้นๆเต็มๆนะคะ ก็ หนูจะ เขียนใบปะหน้าไว้ add ไลน์เข้ามานะคะ add ไลน์เข้ามา add ไลน์เข้ามาเข้ามาคุยกัน นะคะว่าชอบตัวไหนไม่ชอบตัวไหนนะคะ add ไลน์เข้ามา หรือว่าคอมเมนต์นะคะเข้าไปคอมเมนต์ ใน อ่า ในคลิปนะคะ สำหรับคลิปนี้ คงมีเพียงแค่นี้ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามถ้าไม่ชอบก็กดผ่าน นะคะก็ขอให้ทุกท่านพ้นภัยจากโรคโควิดขอให้ทุกท่านมีโชคมีทรัพย์มีลาภอันประเสริฐเข้าในบ้านในครัวเรือนของท่านขอให้ท่านมีบารมีนะคะถ้าใครถูกแล้วก็ขอให้ท่านเอานำเงินนี้ ไปทำบุญนะคะไปทำบุญแบ่งส่วน แบ่งส่วนหนึ่งนะคะไปทำบุญนะคะทำน้อยก็ได้บุญเยอะทำเยอะก็ได้บุญเยอะเท่ากันนะคะขอเพียงแค่ทำนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ